อืม
ก็คือว่ามันบอกว่าของเรามันเต็มอย่างเงี้ย ข้อมูลเรามันเต็มอ่ะเราถ่ายรูปจนเยอะเยอะไปแล้วอ่ะเราลบอะไรออกได้อีกอ่ะ
อืม ก็ลบได้แล้วก็เอาไป write ใส่ซีดีก็ได้ถ้าเราอยากเก็บมันไว้
ไม่ใช่ เราอยากลบข้อมูลอย่างอื่นอ่ะ
ลบอะไรลบเพลงใช่ไหม
ลบเพลงได้เลย
ก็ต้องไปดูในไฟล์ Memory
การจัดการแอปพลิเคชันเนี่ยเหรอ?